เข้ามาเลยจ้าเข้ามาเลยจ้า นี่ถือไว้ นี่ก็ใส่ไว้ซะ แกกำลังจะได้เป็นเจ้าสาว
ฮะเจ้าสาว แม่หนูยังเรียนไม่จบเลยนะจะเป็นเจ้าสาวได้ไง
ขอวัดเอวหน่อยนะครับ
เฮ้ยคุณอย่าปล่อยหนูอย่ามาแตะหนูนะเฮ้ยแม่ เฮ้ยอย่ามายุ่งกับน้องสาวฉันนะ
นี่ยายพลอย แกจะเข้ามาห้ามทำไมเนี่ยฮะ น้องแกกำลังจะได้แต่งงานกับเศรษฐี
แต่งงาน แต่ว่าน้องยังเรียนไม่จบม.ปลายเลยนะแม่
ใช่แล้วหนูก็ไม่อยากแต่งงานด้วย
ฉันกำลังหาเส้นทางรวยให้พวกเราอยู่นะ
แม่
ผมคงไม่ได้มาช้า แล้วพลาดอะไรไปใช่ไหมครับ
ไม่ช้าไปหรอกค่ะคุณอามเฮ้ย คุณลูกเขย <laughs> นี่เอมมี่นะคะว่าที่ภรรยาของคุณลูกเขยค่ะ
สวยมากเลยครับ
สวยอย่างเดียวไม่พอนะคะแถมยังอีกด้วยค่ะ
โอ้โห
แม่ หนูได้ยินนะแม่พูดถึงน้องแบบนั้นได้ไง ส่วนคุณอย่ามามองน้องสาวฉันแบบนี้นะน้องสาวฉันเด็กอยู่
เด็กแล้วไง ฮะถ้ารอให้พวกแกโตมาแล้วทำไร่ทำนาเนี่ยสภาพอย่างเงี้ยเหรอใครเขาอยากจะเอาทำเงี้ย
แม่ยายครับ นี่ครับค่าสินสอด
โอ้ยขอบคุณมากเลยนะคะ โอ้ ไปสิรีบพาน้องแกไปเก็บเสื้อผ้า น้องแกกำลังจะย้ายไปอยู่บ้านใหม่ ไปเซ่
ไปเถอะมี่
เฮ้ยโอ้โห มีทั้งแหวนสร้อย
พี่พลอยพี่ช่วยฉันด้วยนะฉันไม่อยากแต่งงานนะฉันกลัว
ไม่เป็นไรนะมี่ ไม่เป็นไรนะพี่จะช่วยแกเองแต่ตอนนี้เรามาเก็บเสื้อผ้ากันดีกว่า
พี่เก็บเสื้อผ้าทำไมอ่ะ ไหนพี่บอกว่าพี่จะช่วยฉันไงฉันไม่อยากไปนะ
ก็นี่ไง พี่กำลังช่วยแกอยู่ แล้วพี่ก็ช่วยตัวเองด้วย เราหนีไปจากแม่กันเถอะนะ
หนีจากแม่เหรอ
ใช่ เพราะว่าแม่ไม่ได้รักเรา แม่เห็นพี่เป็นแค่ทาส ที่คอยทำงานหาเงินให้เขาใช้ แล้วก็ยังมองเอมมี่เป็นแค่สิ่งของ ที่เขาอยากจะขายให้ใครก็ได้ พี่จะไม่ทนต่อไป
ค่ะ
รอสักครู่นะคะคุณลูกเขย มาแล้วค่ะเจ้าสาวคนสวย
ไปกันครับ ไปแต่งงานกัน
อะไรกันเนี่ย
ตามไปสิ
เออเออ เออไอ้พวกนี้โทรไว้
ระวังนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหยุดก่อน
ไปนะไปใช่น้องสาวใช่ใช่
หยุด ผมตั้งใจมาช่วยพวกคุณ
ช่วยเหรอ ไม่ใช่ว่าคุณจะมาจับน้องสาวฉันไปให้เศรษฐีแล้วนะ
ใช่แล้วถ้าคุณช่วยพวกเราอ่ะคุณจะไม่ได้โดนเศรษฐีนะเล่นงานแย่เหรอ
ไม่หรอก เดี๋ยวคุณพาน้องสาวคุณอะ ไปตามที่อยู่นี่นะ เดี๋ยวผมจะช่วยคุณเอง ไปสิ ก่อนที่แม่คุณจะมา
หยุดนะน้องลูก
ไปสิไปเร็ว
ตามมันไปสิ
เดี๋ยวครับ
นี่มาห้ามฉันทำไมตามมันไปสิยะ
ไปทางไหนแล้ว
ทางโน้นครับ
ไม่ใช่นะทางนี้ต่างหากนะคะรีบตามมันไปเร็วค่ะ
ไม่จริงครับ ทางโน้นครับ
ทางนี้ค่ะ
เอาขึ้นมาเอาขึ้นมา
ไม่ไม่
ปล่อย ปล่อยเฮ้ย ฉันไม่แต่งแล้วงานเนี่ย ยกเลิกทั้งหมดแล้วสินสอดเนี่ย ฉันขอคืนแล้วกัน
ไม่
ไป
ไม่ไม่นะพนมพนมเดี๋ยวก่อนสิโถ่ เงินแสนเงินล้านของฉันหมดกันคราวนี้เฮ้ย
ใช่บ้านนี้จริงๆเหรอพี่
พี่ว่าน่าจะใช่แล้วนะ
พวกเธอสองคนมาถูกทางแล้วล่ะ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว จะหนีไปไหน ฉันกำลังช่วยพวกเธอจากแม่ใจร้ายอยู่นะ
ทำไม อยู่ๆพวกคุณถึงมาช่วยพวกเราเหรอคะ
พอดีว่าบังเอิญฉันไปเห็นแม่พวกเธอติดป้ายประกาศไปทั่วนะ ว่าจะขายลูกสาว ที่ทั้งสวย แล้วก็ ถ้าใครอยากได้ให้ติดต่อไป ฉันก็เลยติดต่อเข้าไปนะ เพราะว่า ฉันคิดว่าลูกสาวคงต้องลำบากแน่ๆ เพราะว่าการกระทำของแม่น่ะ เอางี้ งั้นเดี๋ยวพักที่นี่ก่อนแล้วกัน แล้วก็หางานทำ จะได้มีเงินไปเรียนต่อ
น้อยนี่แกหลอกฉันเพื่อจะพาลูกสาวฉันหนีอย่างนั้นเหรอฮะ คอยดูฉันจะแจ้งตำรวจ
แม่
แจ้งเลยสิ ระหว่างแม่ที่ขายลูกกิน กับคนที่ตั้งใจช่วยเนี่ย ตำรวจจะจับใครก่อน
แม่ ปล่อยพวกเราไปเถอะนะคะ หนูจะไม่ทนให้แม่มองพวกเราเป็นสิ่งของ แล้วหนูก็จะไม่หาเงินให้แม่ใช้เพียงเพราะคำว่าลูกกตัญญูอีกแล้ว
พลอยลูกอกตัญญูฉันคลอดแกมาฉันเป็นผู้มีพระคุณกับแกนะเว้ย
ถึงแม่จะคลอดพวกเราออกมา แต่ไม่ได้แปลว่าแม่จะมีสิทธิ์ทุกอย่างในตัวเรานะ อีกอย่างหนึ่งพวกเราไม่ได้มาขอเกิดด้วยซ้ำอ่ะ เรื่องจะมีลูกแล้วอ่ะก็เลี้ยงลูกให้มันดีๆหน่อยไม่ได้หรือไง
นี่คุณ หยุดใช้คำว่ากตัญญู หรือว่าบุญคุณได้ละ เพื่อที่คุณจะบีบบังคับลูกให้ทำในสิ่งที่ตัวเองต้องการอ่ะ ถ้าคุณรักลูกจริง ก็ควรปล่อยให้เขาไปใช้ชีวิต ในแบบที่เขาเป็นเถอะ
แล้วแกมีสิทธิ์อะไรมาสั่งมาสอนฉันฮะ
มีสิทธิ์สิ พวกเราก็เป็นคนนะมีชีวิตเหมือนกัน ในเมื่อแม่ไม่เห็นใจใครเลยแม่ก็อยู่คนเดียวไปเลยละกัน
ใช่ แล้วแม่อย่าคิดที่จะมาเรียกร้องอะไรนะคะ เพราะว่ายิ่งเรียกร้องแม่ก็จะไม่ได้อะไรเลย
ปล่อยเอมมี่
มีเหรียญ ครับ
ไม่ไม่นะปล่อยปล่อยฉันปล่อยปล่อย
ไป
ขอบคุณอีกครั้งนะคะ ที่ช่วยฉันกับน้องไว้
ขอบคุณค่ะ
ไม่เป็นไร ต่อไปอ่ะ จะได้มีชีวิตใหม่กันแล้วนะ